อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ทำอีเวนต์ไหนบ้างถึงจะได้รับดาวชมพูไปแลกนักเตะในวันที่ 24 นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เราจะมาสอนทำอีเวนต์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเคลียร์กิจกรรมไม่เป็นนะครับหรือว่าจะทำเล่นกิจกรรมไหนดี เพื่อที่จะได้รับไปดาวชมพูมาแลกนักเตะในแพ็คของกาก้านะครับนักเตะที่อยู่ในแพ็คกาก้าน่าจะ 15 คนนะครับทำไมถึงคิดว่า จะ 15 คนนะครับก็จะเป็นรายละเอียดที่ผมเคยขึ้นไปนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ที่ผมไปอ่านของพี่โคมานะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน่าจะเป็น15คนน่าจะเป็นแพ็คเดียวกันกับที่เรา เปิดฟรีคนละ1ครั้งนะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะน่าจะเซตเดียวกันหรืออาจจะเป็นเซตใหม่ถ้าพี่โคไม่สับหลอกนะถ้าพี่โคไม่สับหลอกนะเพราะว่า ชื่อแพ็คที่เราเปิดฟรีคนละ1ครั้งครับชื่อแพ็คเดียวกันกับทางด้านแพ็คเดียวกันกับ กาก้าเลยนะครับทุกคนนี่เห็นปะ นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสอนนะครับว่าดูยังไงเคลียร์อีเวนต์ยังไงบ้างนะขั้นตอนแรกนะครับไปตามผมทีละขั้นตอนนะครับกดมาที่หน้า home กันก่อนเลยนะครับก็คือหน้าแรกของการเข้าเกมมานะครับพอเราเข้าเกมมา เราคลิกเข้าไปตรงนี้ครับนี่เดี๋ยวผมลูกศรให้เนี่ยตรงนี้นะปึ๊บแล้วก็คลิกไปที่รูปรามีนยาเมาแล้วก็ลีโอเนล messi ครับ คลิกเข้ามาที่รูปรามีนยาเมาแล้วก็ messi ครับมันก็จะมีอีเวนต์ให้บางคนก็คือยังไม่ได้เคลียร์เลยนะอันนี้ผมเคลียร์ไป คร่าวๆเลยนะสำหรับID หลักของผมนะก็ มันจะมีอยู่หลักๆประมาณ3อย่างนะครับที่เราจะต้องเคลียร์นะอันนี้มองข้ามอันนี้ไปก่อนสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออันนี้ก็คือ ดาวชมพูถ้าเราได้ดาวชมพูเราจะสามารถแลกนักเตะได้ก็คือ ถ้าอยากได้ดาวชมพูเราต้องเคลียร์อีเวนต์ให้ครบทั้งหมด15ภารกิจนะครับก็คืออีเวนต์15อีเวนต์ก็คือ15ภารกิจนะครับแต่สัปดาห์นี้ จะเคลียร์รวมกันได้แค่14ภารกิจเท่านั้นนะครับก็คือพฤหัสหน้า เกมเปิดมามันอาจจะมี login เพิ่มมาอีก1ครั้งอาจจะทำให้เราแลกได้เลยก็หรือต้องไปเคลียร์ภารกิจอีก1ภารกิจถึงจะสามารถไปแลกนักเตะได้ก็คือเกมเปิดมานะครับนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น login เพิ่มเติมนะครับโดยสัปดาห์นี้ถ้าเรา login 2วันเราจะได้ไป2ภารกิจนะครับ นะก็คือนะครับง่ายๆก็คือ login 2วันนะรวมไปก่อนนะ2ภารกิจนะครับแล้วก็เล่นโหมด PVP นะครับให้ชนะทั้งหมดอ่ะ6เกมเราจะได้ไปทั้งหมดอีก6ภารกิจนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับก็6เกมเอาโหมด PVP นี่เล่นตรงไหนบ้างพี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโหมด PVP อ่ะ มันจะนับแรงค์ด้วยแล้วก็นับเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับก็คือเนี่ยโหมดนี้ก็ได้นะครับเราเคลียร์ในโหมดนี้ก็ได้หรือโหมดตรงนี้ก็ได้ที่เขียนว่า PVP นะครับ ที่ง่ายที่สุดนะก็น่าจะเป็นอีเวนต์นี้นะครับก็คือผมว่าโหมดเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้จะง่ายมากก็คือ เล่นเนี่ยจะน่าจะใช้เวลาระยะเวลาน้อยที่สุดก็คือเล่นอันเนี้ย ก็คืออันเนี้ยถ้าเรายิงเข้าปุ๊บเกมมันจะจบเลยไม่ต้องเล่นครบ90นาทีนะอันนี้ก็เล่นอันไหนก็ได้ขอแค่ชนะนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกับเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนกดยอมแพ้ทั้งหมดอ่ะ6ครั้งนะครับก็จะเสร็จภารกิจไป6ภารกิจนะครับ นะครับผม แล้วก็มาอีกโหมดหนึ่งก็คือเล่นกับ AI นะอันนี้เป็นผมจะสอนทริคเล่นกับ AI หลายคนเบื่อมากเล่น AI ทำไมมันต้องเล่นเยอะเล่นนานน่าเบื่อนะครับ เล่น AI ผมแนะนำครับเล่นกับ AI เราต้องชนะทั้งหมด18ครั้งถือว่าเยอะมากถ้าเราไปเล่นจบเกม90นาทีแต่เราสามารถปล่อยบอทเล่นได้นะแต่ว่าเล่นกับบอทบางทีมันก็ชนะแพ้บางทีเรากด auto ปล่อยบอท มันก็มีชนะแพ้นะครับก็คือเราต้องเล่นชนะ18ครั้งแต่เราจะได้ไปทั้งหมด1ภารกิจ2ภารกิจ3ภารกิจ4ภารกิจ5ภารกิจแล้วก็6ภารกิจเท่านั้นนะก็คือตอนนี้6บวก6เป็น12เนาะก็คือชนะคน6ภารกิจนะครับชนะบอทอีก6ภารกิจเป็น12แล้วก็ login อีก2ก็จะเป็นทั้งหมดอ่ะ14ภารกิจก็คือ6บวก6เป็น12แล้วก็บวก2ก็เป็น14เนาะอีเวนต์ทั้งหมดที่เราเคลียร์ได้สัปดาห์นี้จะเป็น14ภารกิจนะครับสรุปง่ายๆก็คือ ชนะบอทนะครับ18ครั้งชนะคน6ครั้งแล้วก็ login 2ครั้งนะครับภารกิจ เข้าใจง่ายๆก็คือโหมด AI ผมแนะนำนะครับก็คือถ้าง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนผมนะที่แบบเล่นหลาย ID นะครับก็แนะนำว่าเข้ามาในรูป messi ตรงนี้ นะครับ แบบเขาเรียกว่าการเล่นแบบกับ AI ง่ายๆแล้วก็เข้ามาที่ด่าน10นะครับมันจะมีทั้งหมดอ่ะ1ถึง10ด่านนะแนะนำว่าเล่นด่าน10เราชนะเรายิงเข้าปุ๊บมันนับเป็น1เกมเลย ง่ายๆโหมดนี้ง่ายมากๆก็จะนับเป็น1เกมการชนะโหมด AI ก็คือเล่นชนะโหมดเนี้ย18ครั้งหรือใครแบบว่าโอ๊ยผมก็ไม่ เวลาผมว่างเยอะก็เนี่ยครับมาเคลียร์กับโหมด AI พวกนี้ได้เลยนะครับชนะทั้งหมดอ่ะ18เกมผมว่ามันนานไปนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเคลียร์อีเวนต์เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจนะเอาผมสรุปให้อีกรอบนึงก็คือ เขียนให้ง่ายๆแล้วกันนะครับผมก็จะเคลียร์ไปทั้งหมด2อันแล้วเนาะก็คืออันนี้ login นะครับเข้าเกม2วันนะครับ2วันนะจะได้2ภารกิจนะวงเล็บ2ภารกิจ แล้วก็ อันนี้นะครับชนะ คนน่ะออนไลน์อ่ะชนะคนน่ะอีก6เกมนะครับ6เกมจะได้6ภารกิจนะวงเล็บ6ภารกิจก็จะเป็น8ภารกิจเนาะแล้วก็ ชนะ บอทนะครับนี่ AI นะครับชนะไปต้องชนะ18เกมนะชนะ18เกม จะได้ไปอีก6ภารกิจนะครับเนี่ย นะครับชนะบอทนะครับหรือว่า AI นะชนะ AI นะครับ AI 18 เกมได้อีก 6 ภารกิจนะครับ ก็เนี่ยอันนี้ผมก็ชนะ อีเวนต์ AI เนี่ยผมเก็บไปแค่ 2 นะครับ ก็รวมเป็นเนี่ย10 เองนะ ผมเพิ่งเคลียร์ไป 10 ภารกิจนะครับ ก็จะ เหลืออีก 5 ภารกิจเดี๋ยวเคลียร์ไปให้มันครบสัปดาห์นี้ก็จะได้ประมาณสัปดาห์นี้นะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนวันที่ 24 นะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนวันที่ 24อ่ะ ก็จะสามารถเคลียร์ได้แค่ 14 ภารกิจนะ แต่ถ้าใคร ดูหลังจากวันที่ 24อ่ะจะเคลียร์ได้ครบเลยนะครับ ก็คือ 15 ภารกิจนะครับ ยกเว้นเราเพิ่งมาล็อกอิน วันนี้วันเดียวอ่ะ สมมุติว่าเรามาเพิ่งมาล็อกอินแค่วันที่ 24 วันแรกก็อาจจะต้องเคลียร์ อาจจะเคลียร์ยังไม่ครบหรือถ้ามันมีภารกิจเพิ่มเติมอาจจะเคลียร์ครบเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะ สงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ ก็สามารถ มาสอบถามกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์สอบถามมาได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะ